เห็นไหมครับไม้ใหญ่ๆครับ แต่ว่าราคาสิบบาทนะครับ อันนี้ปกติแล้วจะขายวันหนึ่งประมาณกี่ไม้ได้ครับ
ประมาณสี่ร้อยไม้ค่ะ
ประมาณสี่ร้อยไม้เพื่อนๆฟังไม่ผิดนะครับประมาณสี่ร้อยไม้นะครับ ขายกันไม้ละสิบบาทนะครับอันนี้คือเมนูแรกนะครับก็ ครับเพื่อนๆนะครับ วันนี้ก็จะพามาดูอีกหนึ่งอาชีพนะครับที่น่าสนใจนะครับก็เป็นอาชีพ ไก่นะครับเป็นไก่ชุบแป้งทอดนะครับขายนะครับ นี่ก็เป็นเมนูที่น่าสนใจนะครับเผื่อว่าเพื่อนๆอยากหาอาชีพนะครับเขามีทำกันยังไงนะครับเดี๋ยวเราตามกันเลยนะครับผมว่าไก่ชุบแป้งทอดเนี่ยเขาทำกันยังไงมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวตามฟ้าก็มาอยู่ที่ร้าน
ไปชมกันได้เลยนะครับ
ไก่ชุบแป้งทอดนะครับตอนนี้เรายังไม่แน่ใจว่า เขาเรียกอย่างเป็นทางการว่าอะไรนะครับตอนนี้เราก็มาอยู่กับแม่ค้าคนสวยของเรานะครับที่กำลังขมักเขม้นนะครับในการทำ นะครับกำลังทอดกันอยู่เลยครับเดี๋ยวเราไปดูครับว่ามีอ่า น่าจะเป็นไก่ชุบแป้งทอดนะครับเดี๋ยวเรามาถามแม่ค้ากันว่า กรรมวิธีในการทำนะครับมีอะไรกันบ้างนะครับเดี๋ยวตามไปดูเลยนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นอันนี้เป็นอะไรครับ
เป็นเนื้อไก่ค่ะใช้ใช้สันในไก่
สันในไก่นะเพื่อนๆอันนี้สันในไก่นะครับ
ใช่
นี่สันในไก่ของเนื้อแน่นๆเลยเพื่อนๆนะครับ แล้วก็ ถัดไปก็จะเป็นตัวแป้งนะครับตัวแป้งนี้เราจะเป็นแป้งอะไรบ้างครับ
เป็นใช้แป้งทอดกรอบค่ะแป้งทอดกรอบอย่างเดียวค่ะ
แป้งทอดกรอบอย่างเดียวโอเคแล้วครับผมแล้วก็
ใช่
อันนี้อีกอย่างหนึ่งคือ
เป็นเกล็ดขนมปังค่ะ
อันนี้คือเกล็ดขนมปังนะครับเกล็ดขนมปัง
ใช่
คือเราจะเอาแป้งนี้มา เอาเอาไก่นะครับเอาไก่ไป
เอาไก่ไก่มาชุบแป้งชุบแป้งแล้วก็มาชุบเกล็ดขนมปังแล้วก็ลงทอด
อ๋อโอเคเดี๋ยวลองให้แม่ค้าทำให้ดูนะครับว่าทำยังไงนะครับ มันก็กำลังทอดกันอยู่เลยครับ เอาละครับเดี๋ยวดูแม่ค้าทำเลยนะครับผมว่าทำยังไงนะครับก็ ตอนนี้คือเอาไปหนึ่งอันแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูอีกทีนะครับว่าตอนที่เราเอาเนื้อ ไก่ลงไปนะครับก็จะไปชุบแป้งนี้นะครับ อันนี้เป็นแป้งทอดกรอบธรรมดานะครับอ่าแล้วก็เอามาชุบเกล็ดขนมปัง เกล็ดขนมปังนี่ทำเอ่อเราคลุกเพื่ออะไรครับ
ให้มันกรอบ
ให้มันกรอบแล้วก็สีสวยเนาะ
ใช่
โอเคนะครับเดี๋ยวดูแม่ค้าตอนที่ เอาลงทอดในกระทะเลยนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ ต้มก็ให้ครับผมนี่ครับผมน้ำมันกำลังเดือดนะครับแล้วก็ ไก่ที่ทำการคลุกแป้งนะครับคลุกเกล็ดขนมปังแล้วก็นำมาทอดครับไอ้ตรงนี้ใช้เวลาทอดประมาณกี่นาทีครับ
ประมาณห้านาทีได้
ห้านาทีสุกนะ
ใช่
โอเคนะครับก็
ไก่มันสุกเร็วอยู่แล้ว
อืม ก็ถือว่าใช้เวลาไม่นานนะครับ
ใช่
ในการทอดห้านาทีนะครับ
ใช่
ก็จะได้ความกรอบ เหลืองนะครับผมนี่ครับผม
อันนี้ไก่ไก่ตัวนี้จะจะไม่แข็งนะเวลาเย็นจะไม่แข็ง
คือคือ คือ
บางเจ้าอาจจะแข็ง
อ๋อ
เวลามันเย็นออกมามันมันมันก็ยังจะกรอบก็ ไม่แข็ง
คือพูดถึงว่าไก่ไก่ตัวนี้ใช่ไหม
ใช่ตัวเนี้ยถ้าตอนตอนมันเย็นใช่ไหมตอนตอนมันเย็นอ่ะจะไม่แข็งจะกรอบเหมือนเดิม
อืม ตอนเย็นจะไม่แข็งมันจะกรอบเหมือนเดิมเนาะโอเคนะครับอันนี้ก็เป็นสูตรดีสูตรเด็ดของทางร้านนะครับ
ใช่
อันนี้ก็ขอบคุณทางแม่ค้าด้วยนะครับที่อนุญาตในการถ่ายทำนะครับ แม่ค้าคนสวยของเรานะครับผมก็กำลังขมักเขม้นอยู่นะครับทำอยู่นะครับ นี่ครับแล้วก็ลงมาในกระทะเลยครับผมนี่มาทำให้เห็นกันสดๆเลยนะครับ อันนี้คือที่สุกแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะนี่สุกแล้ว
โอ้โหเพื่อนเขาจับนะ
ไม้ละสิบบาท
อันนี้มาสิบบาทเหรอ
ไม่ ใช่ค่ะ
โอ้โหมันไม่ใหญ่มากอ่ะ ใหญ่โตโมโหฬารนะเพื่อนๆสิบบาทนะครับ นี่ครับเพื่อนๆที่ว่า กำลังมองหาอาชีพนะครับใครมีสูตรดีสูตรเด็ดยังไงก็ปรับเปลี่ยนกันได้นะครับเอามาทำขายกันได้เลยนะครับ อ่าเห็นไหมครับผม เสร็จแล้วนะครับคือขายมาสิบบาทนะครับ
อันนี้ขายดี
ขายดีแน่นอนครับ ของอร่อยครับราคาถูกชิ้นใหญ่ๆแล้วครับสดๆนะครับ ลงไปเลยครับลงไปเลยปุ้มเข้าไปเลยครับโอ้โหน่า น่ากินมาก
ใช้ไฟปานกลางนะไม่ไม่ไม่ใช้ไฟแรงนะ
ๆอ๋อนี่ต้องใช้ไฟประมาณไฟกลางเนาะ
ใช่ค่ะไม่ใช้แรงมาก
ถ้าไฟแรงนี่มัน
มันมันจะสุกแต่ข้างนอกข้างในไก่ไม่สุก
อ๋อเห็นไหมครับมีเคล็ดลับด้วยต้องใช้ไฟกลางนะครับถือว่าจะได้สุกทั่วถึงนะครับแต่ถ้าไฟแรงนี่คือข้างนอกสุกข้างในไม่สุกนะครับ อันนี้ก็เป็นเคล็ดลับ
เพราะว่าไม้มันใหญ่
อีกอย่างหนึ่งนะครับที่ แม่ค้าฝากครับแล้วก็นี่คือบรรยากาศนะครับ ภายในร้านนะครับที่เตรียมถาดตั้งไว้นะครับเพราะว่ากำลังจะรอไก่ที่กำลังทอดนะครับสุกครับผมเดี๋ยวเรามาถามแม่ค้านิดนึงครับว่าเรื่องน้ำจิ้มนะครับ น้ำจิ้มน้ำจิ้มครับผมเป็นน้ำจิ้มอะไรครับ
ใช้น้ำจิ้มไก่
น้ำจิ้มไก่ธรรมดาทำอ๋อ
สำเร็จรูป
เขามีสำเร็จรูปแล้วเนาะโอเค
สำเร็จรูป ใช่
นะครับแล้วก็น้ำจิ้มไก่อย่างเดียวใช่ไหมที่ใช้
ไม่เสียเวลา มีจะมีน้ำมีซอสพริกซอสมะเขือ มายองเนสแล้วก็
อันไหนคือซอสพริกครับ
นี้ซอสพริก
ซอสพริกก็เป็นซอสพริกธรรมดาเนาะ
ใช่
โอเค
ใช้
นะครับ
ใช้ของไอ้นี่
นะครับ อันนี้เรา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 จะเพิ่งบอกยี่ห้อนะครับเพราะว่า <laughs> เห็นจะมีปัญหานะครับผม
อ๋อ
ครับผม อันนี้เราแค่ว่ามาให้ดูว่าเป็นซอสพริกกับซอสมะเขือนะครับอันนี้คือ
ใช่ อันนี้ซอสพริก
ซอสพริกทั่วไปนะครับที่เราใช้ทานทั่วไปแล้วก็
อ๋อใช่ อันนี้มายองเนส
มายองเนสนะครับอันนี้เป็น
มีชีส
ชีสนะครับ
ซอสชีสให้มะเขือ
อ๋อโอเคครับผม ซอสมะเขือเทศพวกนี้ครับประมาณนี้นะครับที่เป็นน้ำจิ้มจะกินคู่กับไก่ทอดนะครับอันนี้รสที่เรียกว่าเต็มๆคือชื่อว่า
ไก่ชุบแป้งทอดค่ะ
ขออีกทีครับ
ไก่ชุบแป้งทอดค่ะ
ไก่ชุบแป้งทอดนะครับเอาไว้ครับผม หน้าตาน่ากินมากๆเพื่อนๆเห็นไหมครับ เพื่อนๆนะครับนั่นคือ ไก่ชุบแป้งทอดที่สุกแล้วนะครับก็นำมาวางไว้ที่ถาดครับก็เตรียมรอลูกค้านะครับผมทอดกันใหม่ๆครับเหลืองๆกรอบๆครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ อันนี้น่ากินมากๆเพื่อนๆเห็นไหมครับไม้ใหญ่ๆไม้สิบบาทนะครับไม้สิบบาท นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพนะครับที่น่าสนใจนะครับ อันนี้สูตรจะไม่ตายตัวนะครับเพราะว่า เผื่อว่าคนอื่นคนไหนมีสูตรดีสูตรเด็ดนะครับก็สามารถเอาไปปรับเปลี่ยนปรับปรุง ทำขายได้นะครับ เห็นไหมครับไม้ใหญ่ๆครับ แต่ว่าราคาสิบบาทนะครับ อันนี้ปกติแล้วจะขายวันหนึ่งประมาณกี่ไม้ได้ครับ
ประมาณสี่ร้อยไม้ค่ะ
ประมาณสี่ร้อยไม้เพื่อนๆฟังไม่ผิดนะครับประมาณสี่ร้อยไม้นะครับ ขายกันไม้ละสิบบาทนะครับอันนี้คือเมนูแรกนะครับก็ ยังมีเมนูอื่นๆนี้นะครับที่ที่ทางร้านมีนะครับผม แต่วันนี้เรามานำเสนอเป็นไก่ชุบแป้งทอดก่อนนะครับว่า เอ่อเขาทำกันยังไงนะครับแล้วก็มีส่วนผสมอะไรบ้างนะครับผมที่มา ทำขายกันวันนี้นะครับอย่างที่แม่ค้าบอกว่าวันหนึ่งก็ขายอยู่ประมาณ สี่ถึงห้าร้อย ไม้นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพที่น่าสนใจนะครับเผื่อว่าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับก็ลองค้นหาศึกษาดูนะครับว่า มีวิธีทำยังไงบ้างนะครับผมนี่ก็คือหน้าร้านนะครับ ครับและนี่ก็คืออีกหนึ่งกระทะนะครับที่กำลังลงทอดนะครับ อย่างที่แม่ค้าว่าไว้แต่ข้างต้นคลิปว่าขายวันหนึ่งสี่ห้าร้อยไม้นะครับผมอันนี้เป็นแค่เมนูเดียวนะครับแต่ว่าทางร้านจะมีอีกหลายเมนูนะครับที่ทำการขายนะครับแต่ว่าวันนี้เรามานำเสนอให้เพื่อนๆได้ชมก่อนนะครับว่า เมนูไก่ชุบแป้งนะครับ เขาทำกันยังไงนะครับเอาละครับเดี๋ยวมาพบกับแม่ค้าคนสวยแล้วก็จะให้แม่ค้าคนสวยฝากร้านนะครับ ว่าร้านอยู่ตรงไหนอะไรยังไงนะครับ เรามาเจอแม่ค้าได้เลยครับผมนี่ครับแม่ค้าเรานะครับเอ่อตอนนี้ ที่เราขายอยู่เนี่ยครับ คือเขาเรียกว่าอะไรครับ
อันนี้ไก่ชุบแป้งทอดค่ะ
ใช่แต่ที่ที่ที่ตลาดเนี่ยเขาเรียกว่าตลาดอะไร
เอ่อตลาดจีค่ะ
ตลาดจี
ใช่
ตลาดจีภูเก็ต
ใช่
เนาะ
เอ่อภูเก็ตโกเซอรี่ตลาดจี
อ๋อ คืออยู่ข้างภูเก็ตโกซอรี่นะ
ใช่
อืม
ค่ะ
แล้วเราเปิดขายเนี่ยอ่ากี่วันครับที่ตลาดนี้
ขายขายวันอาทิตย์ถึงวันพุธค่ะอาทิตย์จันทร์อังคาร
อาทิตย์ถึงวันพุธอ๋อ
สี่วันค่ะ
แล้วขายประมาณกี่โมงครับ
ขายประมาณบ่ายสามถึงสี่ทุ่มค่ะ
บ่ายสามถึงสี่ทุ่มนะครับ
ค่ะ
คือทางร้านเราจะมีหลายเมนูเนาะนะครับแต่ว่าวันนี้เราเอาแค่ไก่ชุบแป้งทอดนะครับ
ใช่
อันนี้ก็ ต้องฝากทางแม่ค้าคนสวยด้วยนะครับทางแม่ค้าเราฝากร้านอีกทีนะครับว่าอยู่ตรงไหนนะครับ
ค่ะอยู่ตรงข้างห้างโกเชอรี่ภูเก็ตโกเชอรี่ค่ะ เอ่อตลาดจะเปิดวันอาทิตย์จันทร์อังคารพุธสี่วันค่ะ
ครับผม
อย่าลืมมาอุดหนุนกันด้วยนะคะ
ครับผมก็คือว่าเปิดวันอาทิตย์
ใช่
ถึงวันพุธ
วันพุธค่ะ
อ๋อวันพุธเปิดขายตั้งแต่ประมาณ
เอ่อตลาดเปิดสี่โมงถึง
สี่โมง
ถึงสี่ทุ่มแต่แม่ค้ามาขายก่อน
สี่โมงเย็นเนาะ สี่โมงเย็น
ใช่
ถึงสี่ทุ่ม อ๋อครับผมนะครับ
ใช่
อันนี้ก็ มาอุดหนุนได้นะครับแม่ค้าเราก็จะอยู่ที่นี่ครับถ้าเจอกันก็แวะทักทายได้นะครับมาขอชิมไก่ฟรีได้นะครับผมนะครับว่าอร่อยไหมนะครับแต่อย่าชิมเยอะนะครับแม่ค้าว่า <laughs> อันนี้หยอกแม่ค้านะครับหยอกแม่ค้าขอบคุณแม่ค้ามากมายครับที่ให้อ่า อนุญาตในการถ่ายทำนะครับแม่ค้าเราก็น่ารักมากๆเลยครับให้ข้อมูลนะครับว่าเออเขาทำกันยังไงมีส่วนผสมอะไรนะครับ เห็นไหมครับผม แล้วเป็นไงบ้างครับเพื่อนๆสุกแล้วนะครับเหลืองอร่ามน่ากินมากๆครับเพื่อนๆครับดูก่อนครับผมครับผมตอนนี้ ผมก็มาอยู่กับแม่ค้านะครับแต่ว่าสุดท้ายท้ายสุดนี้นะครับก็คือ ถ้าใครเข้ามาชมแล้วนะครับก็ช่วยกด แชร์กดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับเกี่ยวกับอาชีพที่มาแนะนำเดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้านะครับว่า เราจะมาดูว่าแม่ค้า มีเมนูอะไรใหม่ๆสำหรับคลิปนี้ผมกับแม่ค้านะครับบ๊ายบายนะครับบ๊ายบายครับบ๊ายบายสวัสดีนะครับ